แล้วนี่ทำไมคุณทำกับข้าวไม่อร่อยเลยรสชาติห่วยแตก แล้วนี่ยังมีหน้ามานั่งเล่นโทรศัพท์อีกเหรอ ใส่หัวกลับบ้านนอกคุณเลยนะรีบกลับบ้านคุณเลยนะ
ก้า น้องอย่าตบปุยฝ้ายอ่ะอย่าตบที่หน้านะ เอา ใช้ไม้แขวนเสื้อแทนแล้วกัน
เออจริงด้วย แล้วถ้าคุณกล้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครแล้วก็คุณเจอดีแน่ผมจะตีให้คุณขาหักเลย
เอาปุยฝ้ายน้องจะมาทำไมไม่โทรบอกพี่ก่อนล่ะ เอ๊ะหรือว่าน้องกับก้าทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ
พี่แอนคือว่าโทรศัพท์หนูพังอะค่ะหนูกับก้าพวกเราสองคน
ปุยฝ้ายชีวิตคู่อะยังไงก็ต้องมีเรื่องเข้าใจผิดทะเลาะกันบ้างแหละเดี๋ยวก็ดีกันแล้วน้องไม่ต้องคิดมากนะเออน้องนั่งรอพี่ก่อนสิเดี๋ยวถ้าพี่เคลียร์งานเสร็จแล้วพวกเราไปกินชาบูกันนะ
อ้าวถ้าจะไปกินชาบูก็ต้องมีผมด้วยคนสิ
ก้ามาพอดีเลยนี่ก้ากับน้องสาวพี่ก็แต่งงานกันมาได้ปีกว่าแล้วไม่ใช่หรอ แล้วทำไมพวกน้องสองคนถึงยังชอบทะเลาะกันอีกล่ะมีเรื่องอะไรก็ค่อยๆคุยค่อยๆปรับความเข้าใจกันสิ ทะเลาะกันบ่อยแบบนี้เดี๋ยวถ้าคนอื่นเขารู้เข้าเขาก็จะนินทาว่าพวกน้องสองคนกันแน่เลย
โหพี่แอนพวกเราสองคนอ่ะไม่ได้ทะเลาะอะไรกันสักหน่อยก็แค่เถียงกันไปคำสองคำเอง
แล้วนี่ก้าไม่ได้ตบตีปุยฝ้ายใช่ไหม
เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ผมจะไปตบตีปุยฝ้ายอ่ะผมเป็นคนอ่อนโยนไม่ใช่ความรุนแรงอยู่แล้ว ผมมาที่นี่ก็เพื่อจะมาง้อปุยฝ้ายกลับบ้านกับผมนั่นแหละ
อ้าวแล้วไม่ไปกินชาบูกันแล้วเหรอ
ไม่กินแล้วครับที่รักผมขอโทษนะผมผิดไปแล้วผมไม่ดีเองอ่ะที่รักอย่าโกรธผมเลยนะ เรากลับบ้านกันเถอะ
ไม่อะฉันไม่กลับ
ปุยฝ้ายก้าเขาก็มาตามง้อน้องสักขนาดนี้แล้วน้องให้อภัยก้าเถอะนะน้องรีบกลับบ้านกับเขาเถอะ
ใช่ที่รักเรากลับบ้านกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนปุยฝ้ายเมื่อกี้น้องบอกพี่ว่าโทรศัพท์น้องพังแล้วไม่ใช่เหรอ อ่านี่โทรศัพท์เครื่องนี้น้องเอาไปใช้ก่อนนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่แอน
ปุยฝ้ายน้องรีบกลับบ้านเถอะนะ น้องเป็นอะไรหรือเปล่าปุยฝ้าย
หนูไม่เป็นอะไรค่ะพี่แอนหนูไม่ได้เป็นอะไรจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรเหรอ นี่ใครเป็นคนตีน้อง กล้างั้นเหรอ
ไม่ใช่ผมนะ ผมไม่ได้ตีเขา อันนี้เป็นรอยที่ลื่นล้มเองตอนเช้าใช่ไหมที่รัก
ลื่นล้มงั้นเหรอ กล้าคิดว่าพี่จะเชื่อไหมล่ะ ทำไมกล้าถึงทำตัวไม่ดีแบบนี้ใส่ปุยฝ้ายล่ะ แล้วเหตุผลอะไรถึงทำให้กล้าต้องใช้ความรุนแรงขนาดนี้
จะเป็นไปได้ไงผมไม่ได้ตีเขานะใช่ไหมปุยฝ้ายใช่ไหม
พี่แอน ฉัน
ปุยฝ้าย
ปุยฝ้ายน้องพูดความจริงออกมาเลยนะ มีพี่อยู่ตรงนี้ น้องไม่ต้องกลัวหรอก
พี่แอนคือก้าเขาใช้ไม้แขวนเสื้อตีหนูค่ะ
ปุยฝ้ายทำไมน้องไม่บอกพี่ตั้งแต่แรกล่ะ น้องไม่รู้หรอว่าผู้ชายที่เขาชอบใช้ความรุนแรงอ่ะเขาทำแบบนี้ครั้งแรกก็ต้องมีครั้งต่อไป น้องเก็บไว้คนเดียวไม่กล้าบอกใครและไม่กล้าขัดเขาแบบนี้เขาก็จะเหยียบย่ำศักดิ์ศรีใช้ความรุนแรงกับน้องต่อไปเรื่อยๆ กล้าที่ผ่านมาถือว่าพี่ตาบอดแล้วกันนะที่เชื่อใจคนอย่างกล้าต่อหน้าทำเป็นคนอ่อนโยนสุภาพแต่คิดไม่ถึงเลยนะว่าน้องจะเป็นคนที่ชอบใช้ความรุนแรงขนาดนี้
แล้วทำไมเหรอ
พี่เคนพี่มาได้ไงเนี่ย
ถ้าพี่ไม่มาน้องก็โดนเขาลุมรังแกเลยสิ
คุณเคนคุณมาพอดีเลยนะคุณดูน้องชายคุณสิตีน้องสาวฉันจนแผลเต็มตัวไปหมดแล้ว
นี่มันเรื่องในครอบครัวเรา คนนอกไม่มีสิทธิ์มายุ่ง เกี่ยวอะไรกับคุณ
เรื่องครอบครัวไงเหรอแล้วพวกคุณสองคนยังเห็นปุยฝ้ายเป็นคนในครอบครัวอยู่ไหม
นี่คุณไม่เข้าใจเหรอ ผัวเมียทะเลาะตบตีกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เรื่องนี้ผมก็เคยผ่านมาแล้ว
เรื่องปกติงั้นเหรอนี่มันใช้ความรุนแรงกันชัดๆเลยนะ
สามีทะเลาะกันอ่ะ เดี๋ยวถ้าถึงเรื่องบนเตียงก็คืนดีกันแล้ว
ทุย
นี่คุณ ทำไมคุณทำตัวแบบนี้กับพี่ชายผม คุณไม่เคารพคนอื่นเลยนะมารยาทมีหรือเปล่า
กล้ายังมีหน้ามาพูดอีกนะ แล้วนี่คุณเป็นพี่ชายภาษาอะไรเนี่ยไม่เป็นแบบอย่างที่ดีให้น้องชายคุณเลยโตขนาดนี้แล้วยังแยกแยะไม่ออกอีกเหรอว่าสิ่งไหนถูกหรือผิดควรทำหรือไม่ควรทำเอ๊ะแล้วนี่คุณรู้ได้ไงว่าน้องสาวฉันอยู่กับฉันที่นี่หรือว่าคุณรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ากล้าตีน้องสาวฉัน
พี่แอนตอนนั้นพี่เคนเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะเขารู้เรื่องตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
รู้แล้วทำไม
ที่แท้ก็ไม่เคารพไม่ปกป้องกันเลยนี่เองดูเหมือนว่าไม่ใช่คนแก่ที่กลายเป็นคนไม่ดีแต่คนไม่ดีต่างหากแก่แล้ว
นี่แก
นี่คุณกล้าด่าพี่ชายผมเหรอ
นี่แกกล้าตบน้องชายสุดที่รักผมเหรอ
น้องชายสุดที่รักเหรอ แล้วน้องสาวฉันตอนที่เขายังอยู่บ้าน ตอนที่ยังไม่แต่งงานไปบ้านคุณ เขาไม่ใช่น้องสาวสุดที่รักของฉันหรอ คิดไม่ถึงเลยนะว่าน้องสาวฉันอยู่ที่บ้านพวกคุณสองคนเขาจะโดนรังแกกันขนาดนี้ทำไมพวกคุณสองคนถึงได้โหดเหี้ยมกันขนาดนี้ เขาก็เป็นแก้วตาดวงใจของฉันเหมือนกันนะ จิตใจของพวกคุณสองคนนี่ทำไมถึงได้ใจดำกันขนาดนี้ แล้วพวกคุณสองคนยังมีความเป็นคนอยู่ไหมฮะ
ปุยฝ้าย นี่ตกลงคุณจะกลับบ้านกับพวกผมไหม
หยุดนะ จะไปไหน
นี่แกจะทำอะไร
ฉันจะฟ้องพวกคุณสองคน อย่าคิดที่ฉันจะปล่อยเรื่องนี้ไปได้ง่ายๆ รอรับหมายศาลได้เลยนะ ปุยฝ้าย กลับบ้านกันเถอะ ต่อไปนี้พี่จะดูแลน้องเองนะ